สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็นงานบุญกฐินครับ วันที่ 3 เป็นงานแถวบ้านครับ นะ ไม่รู้จะ ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่า จำมาที่เดิม หาเงินอยู่ นะ ทะโลเนาะ นั่นแหละ เรามาที่กับทำวันละพันเนาะ ทำงานน่ะ ก็เมื่อคืนวานฝนตกอยู่โรงงานอย่างแรงนะ โอ้ ตกแรง ตกเป็นชั่วโมงเนาะ ครับ ตัวผู้สองตัว เมียสี่ตัว นี่แหล้วมันจะได้แพร่พันธุ์เยอะๆ
เพราะมันบ่นอนดอกล่ะ มันเคยนอนต้นไม้ล่ะ
อ๋อ มันนอนเหมือนไก่ป่าแหละ มันนอนต้นไม้แหละ เพราะมันเป็นไก่แจ้ มันไก่ป่าผสมเนาะ เออ เอ้ย ตัวผู้สองตัว ตัวเมียตัวหนึ่ง ครับ
จากวันไหนอีหมุยมันจะเอาเขามาส่ง มันจะลงชลบุรี
โอ้ วิ่งผ่านนะ
นะ
วิ่งผ่าน
มันผ่านนั่น ก็เอาเขามาส่งแม่ มันก็ผ่านมาทีแรกก็มันบ่มา มันก็ลัดขึ้นอยู่ ชลบุรี ได้ยินโทรไปหาบอกอูว่ามันสิ เดี๋ยวสิโทรไปอีหมุยจะเอาเขาไปให้
ฝนไปแล้วเมื่อวาน โอ้ย ฝนตกตั้งแต่บ่าย เป็นชั่วโมงมั้ง นึกว่าแต่บ้านตกแล้วว่าลมยังแรงเลย แต่ท้องฟ้าแจ้งแล้วนะ
เขามาใส่นี่สิได้เก็บค่าน้ำมันให้มันจักคัน เอาเขามาให้แล้ว น้ามันก็โทรมาบอก บอกว่าคันมันมาเอามาให้เนี่ย ให้มันไปเอาเขากับ เดี๋ยวเสียผ้าผู้รอเสียแขนยาวให้มันอยู่ มันเอามาส่งเลยว่ะ คันเขาใส่นี่กูจะได้เงินดัง
โอ้ มาครับ มารับชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ที่สดใสที่ วันนี้วันพฤหัส เป็นวันตังออกด้วย ตังออกเสร็จก็ใช้หนี้ใช้สินเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายอยู่วัดครับผม ถ่ายการจัดเตรียมกฐินวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ไปบุญกฐินครับ ก็ไปทำโอ หาเงินครับ ครับ ดูคลิปนี้ก็ช่วยกันดูหน่อยครับ คลิปครับ ก็ยอดวิวจัก ผมขอยอดวิวจัก 4-5,000 เขาพอเข้าคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าก่อนจะไปทำงานครับ อากาศดีมากเลยครับ นี่ครับ ถ่ายเลาะนี่แหละ เป็นธรรมชาติดี เราก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมก็ถ่ายเลาะลงรอบบ้าน Come on ฮัลโหล นี่ วันนี้เราชีวิตเราจะสดใสครับ ตื่นขึ้นมาก็ อากาศดี อากาศเย็นสบายเลยครับผม ครับ หน้าหนาวมันก็สบายอย่างหนึ่งครับ มันไม่ร้อนดี แต่ตกดึกมามันก็เย็นครับ ดูต้นไม้ครับ ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้เลาะทางนี่ร่มรื่นดี น่านั่งเล่น น่านอนเล่น ยามเหนื่อยงานมาเราก็มาพักผ่อนสบายใจครับผม ครับ โอกาสแบบนี้ครับ ชีวิตเราก็นี่ครับ ธรรมชาตินี่แหละ มีความสุขดี ครับ อากาศเย็นสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ คนละไลค์คนละแชร์หน่อยครับผม ดันถึงสัก 10,000 ซับปะ ปีนี้ครับ สัก 10,000 ซับ ขอ 10,000 ซับนะ คลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณอย่างสูงครับ ถ่ายคลิปลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็มาฝากนี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติช่วงเช้าครับ คลิปหน้า สบายพี่น้อง